สัญญาณเข้าตะลุมบอนจะ
กับผมนักเรียนร้อยกฤษฎาแก้วขาวชั้นปีที่สามตอนวิศวกรรมโยธาสองเลขที่สี่ครับ คำสั่งยุทธการของหมวดปืนเล็กที่หนึ่งกองร้อยวันที่หนึ่งในการเข้าตีเวลากลางวัน
ถ้าหากไม่มี
วันนี้สภาพอากาศแจ่มใสเหมาะแก่การรับภารกิจ สถานการณ์กำลังฝ่ายข้าศึกข้าศึกมีกำลังกำลังประมาณหนึ่งหมู่ปืนเล็กเพิ่มเติมกำลัง โดยเป็นส่วนหนึ่งของหมวดปืนเล็กจากประเทศส้ม มีการจัดกำลังแบบผสมในแต่ละหมู่มี อาร์ พี จี ทุกหมู่ใช้ เอ เค สี่สิบเจ็ด เป็นอาวุธประจำกาย หลักนิยมตั้งรับแบบขุดหลุมเป็นถ้ำ กำลังหยุดหน่วยเพื่อรวมกำลังดัดแปลงที่มั่นสำหรับซ่อนตัว อยู่ที่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสี่สี่ แปดสามห้า และพิกัด คิว อาร์ สามสี่เจ็ด แปดสามเก้า กำลังส่วนนี้มีขวัญต่ำเนื่องจากขาดการส่งกำลังจากฝ่ายเดียวกันมาระยะหนึ่ง จากสิ่งบอกเหตุแสดงว่ากองกำลังส่วนนี้กำลังจะ ทำการยึดพื้นที่เพื่อตั้งรับเพื่อ เพื่อปฏิบัติการหาแนวร่วมจากประชาชนในพื้นที่ในการก่อการร้ายกับฝ่ายเราต่อไป กำลังฝ่ายเรากองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งเข้าตีใน ยี่สิบ ศูนย์ห้า ศูนย์ กคหกห้า ที่หมายซ้ายบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสี่แปดสาม เพื่อทำลายข้าศึกและยึดที่หมาย หมวดปืนเล็กที่สอง เข้าตีใน ยี่สิบ ศูนย์ห้า ศูนย์ กคหกห้า เพื่อทำลายข้าศึกบริเวณปีกขวาของที่หมายกองร้อยและยึดที่หมายพิกัด คิว อาร์ สามสี่หกแปดสามเก้า หมวดปืนเล็กที่สามเป็นกองหนุนเคลื่อนที่ตามหมวดปืนเล็กที่หนึ่งและสองระยะห่างไม่เกินสามร้อยเมตร ทางด้านหลังของบกร้อยทำการสนับสนุน หากหน่วยที่ทำการเข้าตีไม่สามารถทะลวงเกราะป้องกันและทำลายข้าศึกได้หมวดคหกสิบ เป็นส่วนยิงสนับสนุนแต่ละหมวดเมื่อร้องขอโดยการให้การสนับสนุนหมวดปืนเล็กที่หนึ่งเป็น หน่วย หลักเป็นอันดับแรกทำการตั้งยิง ที่ตั้งยิงหลังแนวออกตี ภารกิจหมวดปืนเล็กที่หนึ่งกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งเข้าตีใน ยี่สิบ ศูนย์ห้า ศูนย์ ศูนย์ กคหกห้า พิกัด คิว อาร์ สามสี่หก แปดสามห้า เพื่อทำลายข้าศึกบริเวณปีกซ้ายของที่หมาย และยึดที่หมาย การปฏิบัติ แนวความคิดในการปฏิบัติเจตนาเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาเจตนารมณ์ของผู้บังคับกองพันเฉพาะกิจทหารราบ ที่ยี่สิบสี่ พันสอง ทำลายและผลักดันข้าศึกออกจากที่หมายซึ่งเป็น ภูมิประเทศสำคัญโดยให้กำลังพลและยุทโธปกรณ์ฝ่ายเราไม่มีการสูญเสีย เจตนารมณ์ของผบร้อย ทำลายและผลักดันข้าศึกออกจากที่หมายซึ่งเป็นภูมิประเทศสำคัญ สามารถทำลายและผลักดันข้าศึกออกจากที่หมายได้โดยกำลังพลและยุทโธปกรณ์ฝ่ายเราไม่มีการสูญเสีย เจตนารมณ์ของผม ทำลายผลักดันข้าศึกออกจากที่หมายและยึดที่หมายซึ่งเป็นภูมิประเทศสำคัญ โดยใช้อำนาจการยิงและการจู่โจมต่อที่หมายอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยกำลังพลและยุทโธปกรณ์ฝ่ายเราไม่มีการสูญเสีย กลยุทธ์แบ่งออกเป็นสี่ขั้นดังนี้ ขั้นการเตรียมการในให้แต่ละหมู่เน้นย้ำการปฏิบัติและตรวจสอบความพร้อมของยุทโธปกรณ์ การซักซ้อมการปฏิบัติและการใช้สัญญาณประมวลลับต่างๆให้เรียบร้อย ขั้นการเคลื่อนที่เข้าหาที่หมายแบ่งออกเป็นแนว แบ่งออกเป็นห้าแนวขั้น แนวขั้นกอไก่เป็นการ เป็นแนวการวางกำลังของหน่วยทหารฝ่ายเดียวกัน และเป็นแนวออกตีหมวดปืนเล็กที่หนึ่งเคลื่อนที่ออกจากจุดรวมพล ด้วยลูกขบวนหมวดแถวตอนเพื่อผ่านแนวการ วางกำลังของหน่วยทหารฝ่ายเดียวกันบริเวณแนวขั้นกอไก่พิกัด สามหกศูนย์แปดศูนย์เจ็ด โดยให้หมู่หนึ่งเป็นหมู่นำ ตามด้วยบกหมวดหมู่ปืนกลปืนหนึ่งหมู่สอง ต่อด้วยรองผอหมวดปืนสองและหมู่สามตามลำดับ แนวขั้นขอข้าวปรับเป็นลูกขบวนหมวดสามเหลี่ยมแหลมหน้าหมู่หนึ่งเป็นหมู่นำบกหมวดเคลื่อนที่ตามต่อด้วยหมู่ปืนกลตาม บกหมวดหมู่สองเคลื่อนที่ทางปีกซ้ายและให้หมู่สามเคลื่อนที่ทางปีกขวา แนวขั้นคอควายปรับลูกขบวนหมวดสามเหลี่ยมแหลมหลังหมู่หนึ่งอยู่ทางปีกขวาหมู่สองทางปีกซ้ายบกหมวดเคลื่อนที่ตามย่านกลางต่อด้วยหมู่ปืนกลและหมู่สามต่อท้ายขบวน แนวขั้นงองูเป็นการประสานงานปฏิบัติขั้นสุดท้ายสังเกตได้จากมีต้นตาลคู่ อยู่สองต้น หมวดปืนเล็กที่หนึ่งปรับลูกขบวนหมวดหน้ากระดาน หมู่หน้ากระดานเพื่อผ่านแนวประสานงานขั้นสุดท้ายโดยให้หมู่หนึ่งอยู่ย่านกลางหมู่สองอยู่ปีกซ้ายหมู่สามอยู่ปีกขวาบกหมวดเคลื่อนที่ตามจากด้านหลังหมู่หนึ่งปืนกลตั้งยิงปีกซ้ายเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ก่อนฝ่ายเดียวกันจะทำบังการบังทิศทางการยิงคจทททำการยิงเมื่อผบหมวดสั่ง ตามเหตุการณ์ แนวขั้นจอจานเป็นเขตจำกัดการลุกเลยที่หมายไปประมาณสองร้อยเมตรทุกหมู่หยุด ไล่ติดตามข้าศึกวางกำลังแนวนี้ ขั้นปฏิบัติณที่หมายหมู่เป็นเลขที่หนึ่ง สอง สามดำเนินกลยุทธ์ต่อข้าศึกโดยการเข้าตีตรงหน้าในรูปแบบสามหมู่เคียงกัน หมู่ปืนกล ปืนกลตั้งยิงปีกซ้ายและเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก่อนทหารฝ่ายเดียวกันเริ่มบังทิศทางการยิงและทำการยิงสนับสนุนให้กับหน่วยดำเนินกลยุทธ์เมื่อผมสั่งคจทททำการยิงสนับสนุนให้หน่วยดำเนินกลยุทธ์โดยทำลายยานพาหนะของข้าศึกเป็นเป้าหมายที่อยู่ในที่มั่นแข็งแรง และข้าศึกอยู่เป็นกลุ่มผมจะทำการควบคุมการยิงของกจททเอง ขั้นการเสริมความมั่นคงจัดระเบียบใหม่หมู่เป็นเลขที่หนึ่งรับผิดชอบรับผิดชอบ วางกำลังป้องกันตั้งแต่ เก้าถึงสิบนาฬิกา หมู่สอง รับผิดชอบแปดถึงเก้านาฬิกาหมู่สามรับผิดชอบสิบถึงสิบเอ็ดนาฬิกา และจัดชุดคุ้มครองผู้บาดเจ็บไปยังตำบลรวบรวมผู้บาดเจ็บบาดเจ็บกองร้อยและรอรับภารกิจต่อไป หมู่ปืนกล รับผิดชอบวางกำลังป้องกันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสองนาฬิกา ตั้งที่ตั้งที่ตั้งที่ตั้งยิงไว้ในทิศทางหลักที่ข้าศึกจะทำการตีโต้ตอบดัดแปลงที่มั่นและรอรับภารกิจต่อไป ภารกิจหน่วยรอง หมู่เป็นเลขที่หนึ่งเข้าตีใน ยี่สิบ ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ กคหกห้า เป็นหมู่ความพยายามหลักเพื่อทำลายข้าศึกย่านกลางของที่มั่น หมู่สอง เข้าตีใน ยี่สิบ ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ กคหกห้า เป็นหมู่ความพยายามสนับสนุนเพื่อทำลายข้าศึกบริเวณปีกซ้าย หมู่สามเข้าตีใน ยี่สิบ ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ กคหกห้า เป็นความพยายามสนับสนุนในการเคลื่อนที่เพื่อทำลายข้าศึกบริเวณปีกขวาของ หมู่ปืนกลเข้าตีใน ยี่สิบ ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ กคหกห้า เป็นหมู่สนับสนุนในการ สนับสนุนส่วนดำเนินกลยุทธ์ทำการยิงกดไม่ให้ข้าศึกยิงโต้ตอบได้ คำแนะนำในการประสานงานแนวออกตีอยู่บริเวณเขาน้อยอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์พิกัด คิว อาร์ สามสี่เก้าเจ็ดเก้าเก้า ถึงพิกัด คิว อาร์ สามหกเจ็ดแปดหนึ่งสาม ผ่านแนวออกตีใช้เวลา ยี่สิบ ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ กคหกห้า แนวตะลุมบอล เป็นต้นตาลคู่สองต้นอยู่บริเวณ แนวตีนเขาตะแบกและช่องลมเขาแหลม พิกัด คิว อาร์ สามสี่ศูนย์ แปดสองหก ถึงพิกัด คิว อาร์ สามห้าสี่แปดสามแปด เมื่อผ่านแนวออกตีไปแล้วหมู่ใดพบข้าศึกในพื้นที่รับผิดชอบให้ให้ดำเนินการยิงต่อข้าศึกได้ทันทีและรายงานให้ทราบทุกครั้ง ให้ทุกหมู่ปฏิบัติการเคลื่อนที่เข้าหาที่หมายโดยใช้ลักษณะภูมิประเทศปกปิดกำบังเกื้อกูลต่อฝ่ายเราในการเคลื่อนที่เข้าหาที่หมายให้พยายามหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำในพื้นที่ถ้าหาก ทำได้เนื่องจากมีการใส่สารพิษจากข้าศึก การช่วยรบการส่งกำลังอาหารเช้า รับประทานในที่รวมพลให้แล้วเสร็จก่อนเวลา ยี่สิบ ศูนย์สี่ สามศูนย์ กคหกห้า มื้อต่อไปสูตรกรรมกองร้อยจะนำไปส่งให้ ทหารรับกระสุนเพิ่มเติมให้เต็มอัตรายิงและเบิกรับลูกระเบิดสังหารคนละหนึ่งลูก ตำบลจ่ายกระสุนอยู่บริเวณที่รวมพลของหมวด พิกัด คิว อาร์ สามสี่ห้าแปดสองห้า หมู่หมู่ที่หนึ่งจะนำเชือกไต่ทางดิ่งไปด้วยหนึ่งเส้น กำลังพลทุกนายนำชุดปฐมพยาบาลติดตัวคนละหนึ่งชุด การจับกุมเชลยตำบลรวบรวมเชลยศึก ใช้ตำบลรวบรวมเชลยศึกของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามเจ็ดสามเจ็ดเก้าห้า การจับกุมเชลยศึกให้ปฏิบัติตาม หลัก ห้า เอส โดยเคร่งครัด การปฐมพยาบาลที่ปฐมพยาบาลของหมวดอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสี่ ห้าแปดสองห้า การส่งกลับสายแพทย์ ให้นำผู้ป่วยเจ็บมารวมที่ก ทกข้าศึก ที่ยึดได้และรองผบ.หมวดนำส่งสายแพทย์ต่อไป การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชาในขั้นต้นเมื่อผ่านแนวออกตีผู้บังคับหมวดจะเคลื่อนที่ตามหมู่เป็นเลขที่หนึ่ง จากแนวเตรียมตะลุมบอลไปยังที่หมายผอหมวดจะเคลื่อนที่ตามหมู่เป็นเลขที่หนึ่งเมื่อยึดที่หมายได้แล้วจะอยู่บริเวณย่านกลางของหมวดเป็นเลขที่หนึ่ง ในระหว่างการเข้าตีถ้าหากผอหมวดไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาได้จะให้รองผอหมวดเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนจนกว่าจะเสร็จภารกิจ การสื่อสารนปสฉบับปัจจุบันมีผลบังคับ มีผลบังคับใช้ตลอดการเข้าตีเข้าตี คือความถี่วิทยุความถี่หลัก สี่เก้าสองห้า ความถี่รอง ห้าสองสองห้า คำสั่งเปลี่ยนความถี่ ลองใช้ยกล้อความถี่ฉุกเฉินใช้เลี้ยวซ้าย ให้หากไม่สามารถติดติดต่อทางวิทยุได้จะใช้พลนำสาร นำเรียกขานผบหนึ่งผบหมวดหนึ่งใช้จูล่ง พอรองผอหมวดใช้จูล่งห้า พอหมู่ปืนกลใช้จูล่งสี่ผบหมู่หนึ่งใช้จูล่งหนึ่งหมู่สองใช้จูล่งสองหมู่สามใช้จูล่งสาม สัญญาณบอกฝ่าย สัญลักษณ์เครื่องหมายหน่วยติดที่แขนขวา เสียงสัญญาณถามจากดามจากดาวตอบอาร์มทอง ทัศนสัญญาณถามเร่งความเร็วตอบหยุดยิง สัญญาณเลื่อนฉากการยิงใช้ผู้แดงหนึ่งช่อหรือแจ้งทางวิทยุ สัญญาณเข้าตะลุมบอลใช้ผู้เขียวหนึ่งช่อหรือนกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สัญญาณยึดที่หมายได้ใช้นกหวีดยาวสามครั้ง มีใครสงสัยหรือไม่หากหากมีสอบถามได้เวลานี้ หากไม่มีขณะนี้เวลา สิบห้าศูนย์ ทุกหมู่เชิญปฏิบัติ